โดดเลยเวล่ะ
โดนเลยปะล่ะ
เฮ้ย รีบเหรอ
ถึงก่อนนะไปเลยปะล่ะ
เราจะโดดในสามสองหนึ่ง
โดดมาตั้งแต่สองแล้วเกียงบอก
สามสามมาที่สาม
กูลงหมู่หมู่บ้านแล้วกัน
ดูก่อนมีคนเปล่า
เช็คหลัง เช็คด้านหลังด้วย
คนลงด้วยเปล่า ด้วยไอ้
เห็นอยู่
มันน่าจะลงวัดกัน
สาวหน้าเกลือ
เหมือนจะมี
มีแต่วัด
กูเป็นสาวหน้าเกลือ
ไม่มีเลยตรงเราอ่ะ
นี่สาวหน้าเกลือ หล่นคลองครับสาวหน้าเกลือ
เกียงได้ปืนที่มึงชอบด้วยเกียง
กูหล่นคลองครับเพื่อน โอ้มันมันแหลกว่ะ
อุ้ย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 
ได้ไรเฟิลอ่ะใครอยากได้ไรเฟิลบ้าง
เป็นอะไรอ่ะผมเอาหมดอ่ะ
เนี่ยไรเฟิล ดูก่อนดูก่อนมี
ก็อย่างเงี้ยไอ้เกียงก็ต้องรอมึงมีก่อนแล้วมึงก็ค่อยให้เพื่อนมึง
ชื่ออะไรวะเนี่ย M M ยี่สิบสี่อ่ะเห็นไหม M ยี่สิบสี่
เย้เอ็มยี่สิบสี่ว่ะ
ไหนอ่ะ
เอ็มยี่สิบสี่ก็มา
<laughs> ร้องไหนเลยเหรอ
มีโขบป่ะเอาโขบไปด้วยเลย
เอา Q คิว บี แซด มาแลกดี
อ่ะเอาไปเลยนะ คิว วี แซด อ่ะ อ่ะกูโยนไว้นะ คิว วี แซด
อยู่หน้ากันไหน
มึงเอา น่าไอสัตว์มึงเอา เอ็ม ยี่สิบสี่มาไอถุย
คิว บี แซด ยังไงวะน่ะ
ก็ พี แซด อ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ บี ยู ไอสัตว์มึงมั่วแล้ว
<laughs>
ที่มึงจะเอา บี แซด อ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ V ต้อง บี ยู ใช่ปะ แหมพูดไม่เคลียร์ด้วย บี ยู
สรุปจะเอาบีอะไร
ฉัน
มันต้องใช้บี
เอ่อ
ยู มันไม่ใช่ บี แซด บี แซดเป็นปืนกลนะฮะ
ไรเฟิลใช่ บี ยู คือไรเฟิลป่ะ
เกียงกูมี คิวบี
ยัง
ยู แหละ
เย
ยังเอา
้
ยังมึงทิ้ง เอ็ม สี่หนึ่งหก ไปดิเดี๋ยวกูใช้เอง
เกียงกูมีคิว
เอ็ม สี่
บี ยู เกียงกูมีคิวบี
กูใช้อยู่
ยู
เฮ้ยมึงชอบเปล่า
พร้อมที่เก็บเสียง
เอา มึงเอาท้ายปืนไป
เอาไอ้กูก็ เอาท้ายปืนเนี่ยท้ายปืน
ไม่เอาไม่เอามึงเอาไปเถอะใช้อยู่แล้วพวกมึงตรงนั้น
ท้ายปืน กูก็แค่กูก็กดเก็บเก็บไปงั้นแหละ
เกียงกูมีคิว
แล้วก็ไปเลือกใช้
บี ยู พร้อมที่เก็บเสียงด้วย
แต่แก มันก็ใช้ไง
แกมีปืนกลบ้างนะมึงแม่งเก็บ
นี่ไง
เกียงกูมีกระเป๋าเป้
แต่กระสุนไม่หมดเลย
กูมีกระเป๋าสามสองใบ
<laughs> เอาไปทำแมวอะไร โอ้โหต้องวิ่งเข้าวงอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วรีบวิ่งเถอะเฮ้ยแต่ไม่ไม่ไกลแต่ว่าต้องผ่านวัดนะดิ
เฮ้ยสโคบว่ะ
เฮ้ยขอ
สอง
โอ้ scope สอง
ในบ้านอ่ะ
มึงอย่าเรียกว่า มึงอย่าเรียกว่า scope
เรียก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเหรอ <laughs> ไม่เรียกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนกูลั่นปืนกูลั่น
ลั่นลั่นลั่นปืนลั่น้
โอ้เอ ย เฮ้ยเราว่าต้องเจอว่ะเราว่าที่วัดนี้เราต้องเจอว่ะ
หุ่นยนต์อะ กระสุนเขียว
เฮ้ยแบงค์กระบะว่ะ
ช่างช่างหัวแม่ง
เฮ้ยรถว่ะรถ นั่นน่ะรถ
มันเป็นบักกี้ไอ้สัส
มีคนป่ะว่าหมู่บ้านนี้มีคน เราวิ่งวิ่งอยู่เราอาจจะร่วมได้ เนี่ย เนี่ยมึงก็ไปโผล่เปิดเผยตัวตนอ่ะ
เกียร์กูยิงยางแตกแล้วมึงจะขับไปไหน
มันแตกตรงไหนวะ โอ้
รู้ยังว่าแตกตรงไหน
แค่แบงค์ไม่ไปเก็บ airdrop แค่นี้ก็ไม่ให้มัน คนคนข้างล่าง คนข้างล่าง
คนข้างล่างคนข้างล่างว่ะคนข้างล่าง
หกหกสิบหกสิบบ้านหกสิบ
หกสิบ หกสิบโหหกสิบคนเลยเหรอเกียง
บ้านหกสิบเออบ้านหกสิบ หกห้าหกสิบอยู่เข้าไปในบ้านแล้วเปิดประตูมาแล้ว วิ่งวิ่งไปอีกหลังวิ่งวิ่งไปอีกหลัง
<laughs>
ไป เคมเลยไปเคมเลยไป
ชาร์จเหรอชาร์จเหรอ
เออเคมเคมไป
เคมคืออะไรเหรอ บ้านไหน
แม่งแม่งวิ่งว่ะแม่งวิ่งว่ะวิ่งมานี่แล้ววิ่งนี่แล้ว
บ้านไหน บ้านไหน
บ้านนู้นน่ะหลังบ้านนู้นน่ะ
หลังหินหลังหิน
หลังหิน ไฟโด
หลังหินแนวนอนหลังต้นไม้มาอีกหลังต้นไม้
เข้าเข้าชาร์จเข้าชาร์จเข้าชาร์จอยู่
วิ่งไปเร็วขนาดเลยเหรอ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้อีกสองตัวเลยนะ หลังหินด้วยหินก้อนกลมใหญ่ ตรงเนี้ย
ไม้ไหนวะ
สามสามห้าเนี่ย
ใช่ป่ะใช่ตรงที่ปาระเบิดไปป่ะ
โดนระเบิดเนี่ยสัตว์อุ้ยโดนยิงด้วยเนี่ย
ไหนวะแบงค์
ตรงหมอกอ่ะมันขึ้นเขาไปคนนึง
Help me
ช่วยเพื่อนแบงค์ดิ เดี๋ยวนี้
เฮ้ยชาร์จ ชาร์จวันยิงน็อกแล้วคิววีแซด มันมาชาร์จกูคนนึง มันมาชาร์จกูคนนึงยิงเลย
ไอ้คนที่นอน
โอ้ย
เอกก็ล่วง
ข้างหลังอะโดนข้างหลังยิงว่ะ โดนข้างหลังยิง
ข้างหลังหินอีก
เออหลังหินอีก
ไหนวะ
หลัง
หลังหิน
ข้างหลังมึงไอ้เกียงตรงศพไอ้เอกอะ
ตรงกูอ่ะตรงกูอ่ะเกียงตรงกูอ่ะ
ตรงรถกระบะเก่าๆอะ
หลังรถกระบะรถกระบะ
วิ่งมาหามึงละ
ไอ้เหี้ย
ตายหมด
จะได้ว่าเพื่อนเป็นน็อกสองคนน่ะ
เพราะมึงอ่ะยิงรถกระบะไอ้สัตว์ ไอ้คนถ่ายคลิปไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว กูยิง buggy <laughs> กูยิง buggy กูไม่ได้ยิงรถกระบะ
มันเลยรู้รู้